เพราะพี่แกงมันอยู่มาในถุงแล้วเพราะไม่ว่าจะแกงที่นู่นไง
คือ แกงอะไร
แกงป่า
ป่าอะไรโอ้นี่มันครบๆดิ
ปลานิล
เออใส่อะไรบ้าง
ก็ทำพริกแกงมาแล้วก็เป็นพริกแกงเผ็ด
กิโล
2 ขีด
อะไรอีก
แกงกินเองอยู่บ้านเนี่ย
เออพูดไป
น้ำปลาร้า
เออ
ผงนัว
เออ
น้ำปลาหน่อยนึง
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะใส่มะเขือตามลงไป
ไหนดูดิ
นี่
ใส่ยัง
หั่นมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อนี่เครื่องแกงมานี่
อันนี้เครื่องผัก
เครื่องแกงป่า
เครื่องแกงป่า
มีอะไรบ้าง
มีมะเขือมีถั่วมีพริกไทยพริกกระชาย เนี่ยมะเขือเปราะลายๆในแกงป่าจะอร่อย
เหรอ
แล้วมีถั่วเดี๋ยวจะโบ๊ะแล้ว
เหรอ นี่ใช่ไหม แต่นี้มีอะไรบ้างเครื่องแกงน้ำ
ปลานิลเนื้อน้ำ
ปลานิลกิโล
ปลานิล2 ตัว
ใส่ยังเอาไป
โบ๊ะ
นี่แกงง่ายๆเลยนะแม่
แล้วก็กินง่ายๆไงไม่ได้ใส่อะไร
โอ้โห แล้วไอ้โหระพานี่ใส่ตอนไหน
มากมาย ใส่จนจบ
ใส่1 กรัมใส่เท่าไหร่
ใส่กำหนึ่ง
จะบังเงา โอ้แค่นั้นน่ะไม่ต้องคนเหรอ
ยังเดี๋ยวปลาเละ
โอ้ นี่คือมาฉลองจุมตรี
ไม่ใช่ฉลองแกงไว้ให้
ลูกไก่
เด็กคนเนี่ย คนที่บ้านกิน คนตัดคลิปกิน
อืม โอเคสรุปแล้วสารอาหารมื้อนี้ได้อะไรบ้าง
ครบถ้วน
อะไรบ้าง
ก็ปลาไง
โปรตีน
โปรตีนทั้งไม่โปรตีน
อืม
กินแบบธรรมชาติอ่ะ ไม่รู้หรอกคนสมัยก่อนเนี่ยไม่รู้จักคำว่าโปรตีนหรอกสมัยแม่เนี่ย
อืม
ก็กินตามธรรมชาตินี่แหละผักตามฤดูกาล
อืมฮึ
ดูเด็ดกะเพราที่กระเด็ดแบบเนี้ย แบบ
แล้วใครจะทำไมอ่ะ
บ้านๆ
ใครทำไม
ไม่เด็ดความถนัดของตัวเองไม่มีอะไรหรอก
นี่อย่าทิ้งนะเดี๋ยวไปไล่ยุง นี่เอาหมดเลยเหรอ
ไม่หมดหรอกมันจะเอาไป ไล่ยุงมันก็ไล่ไม่หมดหรอกใส่เยอะๆนะมันเป็นสมุนไพร ขับลม
เสร็จแล้วเรียกนะ
เอาไปเนี่ย โอ้ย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  ไม่เลง เดี๋ยวเกะกะ เดี๋ยวรสชาติไม่นัว
อย่าบังเงา เก้าอี้ก็ถีบออกไปสิ
ถีบมันไปไหนเราเดี๋ยวมันก็ขาเจ็บเปล่า
ตกลงซื้อที่ไหน
ซื้อที่ถูก
ที่ถูกกว่าใช่ไหมเดี๋ยวหนุ่มไปดูมาให้นะ เฮ้ยทำไมไม่ชิมจากช้อนน่ะ
อันนี้กินบ้านกินเองไม่ต้องลามาก
อ๋อไม่ต้องลาม่า ได้ที่ยัง
โอเคเดี๋ยว
เติมอะไร
ขอน้ำปลาสักหน่อย นั่นยังไม่ได้ใส่ผงนัวเลยหยิบขึ้นหน่อยสิผ้ากองยานะเนี่ย
ทำไมต้องโวยวายอะแม่
ไม่ใช่โวยวายเสียงดังเฉย
โอ้โห
ที่ขาดไม่ได้เลยก็นี่แหละ
เนี่ยนะ
ผงนัวหยอหน่อยๆอ้าว
เฮ้ยแม่ทำไมใส่อ่ะ โหงี้เสียเลยอ่ะ
หยอหน่อยไม่เสียไม่เสียจะเสียไปไหนเลยกินได้อยู่
โหยชาวบ้านทั่วเมืองเขาไม่ใส่ผงนัวกันนะ
จริงหรือเปล่า
เนี่ยใส่อะไรอีก
น้ำปลาสักหน่อยขวดน้ำปลาอยู่ไหนเนี่ย
นู่นนู่นนู่นมั้งนู่นน่ะคนเล็กอ่ะ
ขวดน้ำปลาหายเว้ยน้ำท่วมลอยไปแล้วมั้งเนี่ย
นี่เปล่า
เมื่อคืนนี้น้ำท่วมลอยไปเดี๋ยวอ่านอันนี้ให้ดูที่มันในน้ำปลาอะไร
คาบิคาเรล
ฮะ
น้ำปลาแท้
น้องซื้อมาเนี่ย มีดมาเจาะ ปิดแก๊สสิเสียปลาเละ เดี๋ยวใส่น้ำปลาสักหนึ่ง สอง สาม พออย่ากินเค็มมากโอเค จบ
แค่นั้นจริงเหรอ
ใช่
น้ำปลาอะไรเนี่ย Life Good Life น้ำปลาแท้ Good Life
นี่กินขนมจีนก็ได้นะเนี่ย
เหรอมันดียังไงแม่ Good Life อ่ะ
ไม่รู้น้องซื้อมา
เหรอนี่แก้ปัญหาอะไรได้บ้าง pain point แก้ปัญหาอะไร ไม่มี
แก้ปัญหาถ้าใครไม่กินแน่ถ้าใครต้องการเค็มก็ เหยาะลงไป
ประโยชน์ที่ได้จะได้อะไรมั่ง
เค็ม
ได้เค็มเนาะ โอเค
คนชอบเค็มก็ได้เค็ม
สำหรับคนชอบเค็มก็ได้ Food Life ไปแล้วกันนะ โอเคที่ยังไงแกงป่าปลาทูปลานิล
ปลานิลปลานิลปลานิล
ได้ที่ยัง
ได้ที่แล้ว
จบเนาะจุมจีบุยบุย
บุยบุยจุมจีบุยบุย
มากปะ ไม่ก็พูดที่ดีจบแล้วก็จะพูดจบก็จบไปดิจะมาพูดอะไรอีกอะ
ฮะ
เอาใหม่พูด
ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เอาพูด ไม่ใช่คนเก่ง
ไม่ใช่คนเก่งค่ะแต่เป็นคนที่ทำอะไรแล้วกินอร่อย จบ
อ่ะแล้วไม่พูดเรื่องฝีมืออะไรอะ อะไรเมื่อกี้เนี่ยที่ต่ออ่ะ
จำไม่ได้แล้วแต่บ้านๆดี
โอ๊ย
เข้าใจง่าย
ก็แม่โดนหนุ่มหลอกพูดรู้ป่ะ
เหรอ
หนุ่มชอบให้แม่พูดอะไรอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่คนเก่งค่ะแต่เป็นคนกินอะไรแล้วก็อร่อย